นะหน้าเราก็จะได้แบบไปไหนมาไหนเราก็มีความมั่นใจถูกไหมเพราะฉะนั้นหน้าสำคัญเราก็จะต้องมีการอ่าพอกเอ่อหน้านวดเอ่อขัดพอกบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออบ้างเออนะคะอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งเราต้องทำ
ค่ะ
ถ้าคุณทำไม่เป็นคุณมีกำลังเออคุณมีกำลังคุณก็ไปร้านนวดหน้าและแนะนำต้องเป็นศาสตร์นวดหน้าแม่มดเท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นเขาก็แค่ขัดผิวเซลล์เอ่อหนังกำพร้าของคุณไป
อืม
ถูกไหมเขาแค่เอาอะไรมาพอก
ค่ะ
เออแล้วถ้าคุณไปโดนแดดหรือโดนแสงมากๆฝ้าก็จะถามหา นะแต่ทำไมต้องเป็นศาสตร์นวดหน้าแม่มดเขาผลัดเซลล์ออกจากข้างใน ผลัดอะไรที่มันอุดตันทุกรูขุมขนนะเขาจะกดจุดไง น้องขันเห็นเห็นเห็นอ่าเวลาอาจารย์เฟื่องโชว์งานแล้วใช่ไหมจะกดจุดทั้งหมดแล้วก็สิ่งสกปรกไขมันสิวจะออกมาทั้งหมดหมายความว่าหน้าคุณจะสะอาดจริง
ค่ะ ค่ะ
เรา
อ๋อผักผิวผัก
จะสะอาดจริงใช่แล้วถ้าผิวยิ่งทำผิวก็จะยิ่งนุ่มจะยิ่งแข็งแรงจะยิ่งแบบว่าเอ่อไม่มีริ้วรอย
ไขมันออกเนาะ